ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิของฟินแลนด์ค่ะ หิมะยังละลายไม่ทันหมดเลยนะคะหญ้าพวกนี้ก็จะขึ้นมาแล้วนะคะ มันคือหญ้าฝรั่นที่เขาเอาเกสรไปทำเป็นเครื่องเทศนะคะ ภาษาฟินเรียกว่าซารามิหรือว่าโครกุสนะคะ มีหลากหลายสีค่ะ พบเห็นได้โดยทั่วไปนะคะ อันนี้ก็ต้นนาราซิสซีค่ะ ยังไม่ออกดอกนะคะ ส่วนอันนี้ก็ดอกปาหยุนกิสสานะคะปาหยุนกิสสา กิสสาแปลว่าแมวนะคะ ด้วยความที่ดอกมันคล้ายๆกับแมวนั่นเองค่ะ เหมือนไอ้ขนแมวนะคะ ส่วนต้นมันเรียกว่าต้นปาหยุค่ะ มันจะมีขนนุ่มๆนะคะ คล้ายขนแมว คล้ายลูกแมวค่ะ ต้นนี้จะเป็นเรียกว่าต้นเล็บแปะนะคะ ก็คืออันนี้เป็นดอกมันค่ะ เป็นดอกเป็นเมล็ดเป็นพวงนะคะ มันก็จะกระจายไปทั่วเลยค่ะ อันนี้จะบ่งบอกว่าหน้าร้อนกำลังจะมาถึงนะคะ มาเร็วมาช้าอยู่ที่สภาพอากาศค่ะ ส่วนดอกนี้ไม่รู้จักนะคะ แค่อยากเอามาชมเฉยๆค่ะ